สวัสดีท่านผู้ชมนะผม
ดูดิ
มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยและ Bao Don นะมาอยู่เกม Resident Evil ไฟว์ แล้วนี่มาต่ออีกกับ อี พี ที่แปดนะฮะ
วาสัน
พร้อมหรือยัง
ใจเย็น
พร้อมหรือยังแฟนเอ้ย
หกพันว่ะพอแล้วแล้วเอาพอแล้ว
ได้พร้อมแล้วนะ ให้ไปให้เวลามึงหนึ่งนาทีไป
มา
แม่กำลังมา
กระสุนไม่มีด้วย โอ้ต่อเลย
ตรงยัน
เจริญเลือดไอ้ฮะกูรู้งี้กูเอามาแม่งเลยดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยอ้าวเดอะเบิร์ดเหรอ
ระเบิดอะไรอะ
วันนี้อะ
ระเบิดไฟเอ้ยระเบิด
เชื่องอะไรวะ เชื่องอะไรวะ
แสงอาทิตย์เจ
เฮ้ย
หรือระเบิดดิสโก้กันเนี่ย
<coughs> ด่านนี้ด่านนี้ไอ้ข้อเอ็นนะ
ไม่ให้เว้ย
เอ บี มาไล่แล้ว
มีกระสุนปืนหกไหมโหยี่สิบนัด
มีฮะโอ้มึงมีสี่สิบกูมีห้าสิบเอสหนึ่ง
อ้าวกูใส่อันแค่ทีเลยใช่ไหม
จ้าซะเหลือเกิน
ต้องรูดวะ
มันกระจายได้
ทำไมเท่านี้ห่างแยกมันเยอะอย่างวะ
เอามึงตายเร็ว เราต้องแย่งกันฟาร์มมันเนี่ย
เดี๋ยวก็ตายอีกสเปรย์ยิง
มันต้องมีกลไกด้านอ้าว
อะไรเนี่ย
ไอ้
เฮ้ย
มันลำแซงเพชรฆาตแน่ๆ
อะไรอ่ะมันจะยิงกูเหรอ โอ้
โอ้โห
พัดเซอร์ มันยิงมาทางไหนวะ
ไม่รู้
เฮ้ยกูอยู่ไหนวะจีอยู่ไหน
อะไรดอน
อ๋อมันเท่าห่างนี้
ไม่รู้ อ๋อมันเข้า
โอ้มันเท่าห่างนี้แสดงว่ากูต้องวิ่งหันหรือไงวะกูต้องกูต้องมีปิดกลไกมัน ไม่ได้วะเจเราต้องห้าหางแล้ว
อ่าแค่นี้มึงฟาร์มฟาร์มยัง
ก็มันต้องเกี่ยวกับตรงกลางนี่แน่ๆเลยอ่ะ ลูกไล่
เฮ้ยแม่ทางนี้มันก็คือกันนะ
เอาหางนั้นก็
จะวิ่ง เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตามห้าดิ
มีอะไรไหม
สวัสดีครับผม คนเล็กของเรานะฮะ กำลังวิ่ง วิ่งกับพี่อะไร
โอ้ โอ้
ซึ่งจะมันจะมีโจ๊กนะ
โอ้โหระเบิด
สัตว์ กระบอกไฟฟ้าด้านปาบ
กระบอก
ปาบ
นิ่งนิ่ง
ปาบ
นิ่งนิ่ง
อืมเขาบอกว่าเสย
ว่ากูเฮ้ย ทำไมเสียงมันไกลกูจังวะ จะได้กูไปกูตามไป
โอ้ย
ลืม <laughs> ตายไหม
อะไรวะเนี่ย
ระวังนะ
ใครยิงกู
มีคนยิงข้างบนอ่ะ เจมยิงไปแล้ว เออ เออ นี่เอ้ยไม่โดน ไม่โดน อืม
มัดทง
อืมวิ่งมาตี
มัดเครื่องมวย
เหมือนยังวะ
ช้ำอ่ะไม่โดน
ไรเฟิล เชี่ยงมาไกลๆนะจีเฮ้ยงอกงอกงอกนี่ตี
ร้อยรีโหลด
<laughs> ตีโดนเลยนะ
เอ้าโอ้โหบัสเดียวเลย
ไอ้เจ๊มานี่ เอาผสมเลยผสมเลย
เฮ้ยเอาดอนสวัสดี
ผสมได้ไหม
อ่าเก็บ
โอเคผสม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูหินก่อนนะ
ซีดกูด้วยเอ
อืม
อไม่เต็ม
เต็มไอ้บอยใส่สีแดงไง
<laughs> ดู นี่อะไรอ่ะ
อันนี้มันเป็นเฮ้ย เอาเลี่ยนนั่นโดไหม
อ๋อกูต้องไปวางตรงกลางป่าวะ
น่าจะใส่จิโก้ป่ะนะ
ตายแล้วเจนวิ่งมาแล้ว
รู้สึกว่าโจ๊จะมารีโหลดดิ
มันฮื้ออะไรมาวะไฟเหรอ
โอ้ยาเนี่ยกูบีดับเบิลเลย
เย้
เอาข้าง ไป
เออ
คนละตัวตั้ง
เฮ้ยตัวใหญ่
เฮ้ยเป็นไง
โอ้ยตีนตีนซอยได้
เอามาดู
เจ๊เจ๊ โอ้โห
นี่ข้ามมาดัน
เฮ้ยหลงแล้ว
นะครับ
เสย
มาตรง
เจ๊เจ๊ ก็จะได้ใช้ปืนแล้ว
ระเบิดดัน
เฮ้ย ระเบิดไหม
โอ
เฮ้ยเสยแบบนี้
้
ก็กูไม่ได้จะเก็บ
อ้าวไม่ได้เก็บ
ว้าย
แล้วนั้น
เฮ้ยพี่โดน โอ้โหยิงฆ่ามันเจ๊ เออตายแล้วแหละ
ไปมั้ง
ตายแล้วไม่ดรอปด้วย
อาจจะมาดีว่ะดรอป
อุ้ยไอ้เจ้ามันดี
ดรอปห้องดี
ใช่ไหมเชี่ยมันไกลกันจังวะ
รีโหลด รีโหลดรีโหลดรีโหลด
เอ้าเชี่ยมันอยู่ตรงไหนวะ
ตัว ข้างล่างปะเนี่ย
มั่วเนี่ย
อ่า ข้างล่างมึงดอน
อ๋อ ไอ้กูก็ฝังเสี่ยงเลย เอา
บาปลง
เฮ้ย โถย ซ้ำซะหน่อย
กระสุนนั่น อันนี้ขอแล้วกัน
แล้วเสี่ยงมัน
อ๋อกูมีเยอะกว่าบ้านในบ้านดูไหมมัน บักปะเนี่ย
มันลอยน้ำด้วยไงวะ
ข้างล่างปะเนี่ย มันจ่ายกันตั้งนานแบบ
นั่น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  ไปโดด ด้วยโดดเอาโดดแล้วไม่เป็นไรด้วยนะ
โอ้โหพิว พิวโดน
ตายไป
กูก็หลบได้หลบได้หลบได้
ซ้ำซ้ำศพ
อู้จะเบสจัดอ่ะ
เอาละค้างนี่แหละ
เฮ้ย ตรงนั้นมีห้อง
โอ้ยโอ้มีกับดักไหม
เนียนนะ นะมี
โอ้โหห้ามเลย แล้วในละกระสุนเนอะ ไอ้
แบ่งแบ่งได้ปะวะ
หมดบอเจ
แบ่งน้ำมันเลย
แบ่งแล้วหมดเลยเว้ยอย่าห้าคำ เฮ้ยมันเฮ้ยตัวนั้นมีตัวนั้นมีตัวนั้นมี
เฮ้ยอันนี้เก็บมาใหม่
โอ้โหไม่ผิดเลย
อ๋อ คิดว่าแล้ว
มันซ้อนมันซ้อน ระเบิดเจ ระเบิดหวาง กูต้องได้ซ้ายอะ
ระเบิดวาง
ไปแล
วิ่งไป้ได้ไปเนี่ย
วข้างหน้าไปได้ไหม
อ๋อไปไอ้รอบดัน
เย้ ไปเจ
เดี๋ยว กูเข้าดูกับทางนั้นมีห้องดัน
ไป ใจไหนกูก็ว่าเดี๋ยวเอาละทางนี้เลย
เดี๋ยว เดี๋ยวกูเสี่ยงเอง
อ๋อมัน
มันมีบอลให้เขาโอ้ยกระสุนนั้น
วอ สุดเลย
กูเก็บไปให้มันดีกว่าปืนกู
ห้านัดเองอะ
เดี๋ยวหลบก่อน
ไม่หันกูไปขโมยทำไมว้ายตกใจเลย
โม
แล้วหาน้ำมีอะไรไหมวะ
ตัน
เจตัวนั้นรอดด้วยวะ กูหางน้ำมันจะสุดแล้ววะเจมันสุดแล้ว
รอดอยู่รอดอยู่ เฮ้ย
หางน้ำมันสุดแล้ว
รถพิษ อืมมึงไปมาแล้วเนี่ย
กูไม่กูเห็นแล้วดูดูทรงแล้วน่าจะสุด มันลบได้ด้วย มีอะไรไหมเจ
เอ้า เอาไปต่อได้ดัน
เอ้ามันไปได้ไงวะ
ไม่สุดนะมึงมั่วปะเนี่ย
กูนี่วิ่งตามมันเลย เฮ้ย
อ่ะเราเป็นขว้าไปเอาเนี่ยวะ
เนี่ยไม่อ่างกว้างไม่ได้ไป อ้าว โอ้ยโอ้โห
เออโอ้
จริงกูไปไม่ทันว่ะกูไปไม่ทัน
เอ้ยตรงข้อมีอันเดี๋ยวมามา
ช่างไหนวะเจมีตัวมา เฮ้ยจะฮึกกระเดงไหมวะ อู
นุ่ม้ ลอย
เอ้ยจึงไปหันแล้วเหรอ
ฮะ
กูนี่มงเลย เอ้ามันไปหันได้ไงวะ checkpoint
เออไม่รู้ดิกูเชียงดวงมา
อ๋อมันมันมีรูให้ดู เฮ้ย
กระสุนเยอะนะ
เห็ด นี่ลบ
ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไร
เฮ้ย
เออ
มันยังวะเจ
นุ่มไปเลย
กูต้องดูอ่ะ
โอ้โห <laughs> เสียวาบเลย
เฮ้ยมีซ่องรอบเลยไงวะ
อ่าไม่รู้เว้ย
เฮ้ย เจกูไปหันได้ไงวะ เจเสี่ยงมันอยู่ไกลๆนี่วะ เพราะข้างบน
ปาบ มัดเสย
กูไปแล้ว เฮ้ยกระสุนไปมาเจมามา อ้าว
โอ้โหมันกระแทกเลย
ตีน กระบองไส้แห้ง
ตี นี่ซ้ำ
เจมันมาวะ
ฟลูดอน
เอ้ยหลบไป กูปนเจ
อ้าวเฮ้ยร่างเขาดอน
อย่าเพิ่งเข้าดิ
เอาไหมแค่หนังเข้าเลยอะไรวะ
เฮ้ยเอ้ยไม่ได้กิน อืม อืมตายไหม เฮ้ยอนูโอ้โหหลบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่
มาเก็บ
ตีน
ห้องนี้ห้องกูเต็ม
ของอะไรของเต็ม ห้องกูก็เต็มอะ จีวาบุญแล้ว โอ้ยโอ้โหโลโลโล หันกระบอก
โตไงบอ
ตีน
มึงโต <laughs> หัวทิ่มกันเลยทีเดียว
เออ
อะไรวะใครยิงอะไรวะ
เอ้ยกูไปแหกโอ้โหไปเป่า ทำไม ไปเป่าทำไม โอ้โหข้างล่างเข้าเต็มเลยเจ๊
ตายไหม
ว้าเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยโอ้โหมีแห้งด้วย
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายแล้ว มันมีระเบิดเลย
มี ตี
อืม เจ๊ข้างบน เย้เรียบร้อย
ไหม เอาทำ ทำตาย
เดี๋ยวนะ
โอ้ดอน มึงมาหินดิ
ห้องกูเต็มอ่ะเก็บไป มาไม่หิวเลยกูหิว
เอาหิวนั้นนะไซ
หิวใหญ่เหรอเนี่ยแหละสเปรย์ไม่ไม่สเปรย์มันนั่นเกินไป
เออ
เอานี่แล้วกัน
เออนั่นแหละ
มันก็ใส่คือใหม่ๆว่าโอ้โหเปียงฟรี
อ้าวมึงทำอะไรเนี่ย โอ้โหเรียบร้อยอ่ะคือ
กดสองครั้งดิ
Bao Don ซุ่มซ่ามซะเหลือเกิน
กดเอฟรัวๆว่าต้องเก็บไปวะเอ้ยนี่สมุนไพรเจของมึงเตรียมใช่ไหม
เฮ้ยมีอีกตึมดอน เฮ้ยไหลออนวะ กูบอกมึงแล้ว
เอาไปคราฟสิ
เอาไป เอา
อ่ะเอา เอาแล้วเอาอันนั้นมาเฮ้ เอา
เอา
เอาเอามึงมีอีกอันเลย อ๋อกูเก็บกูเก็บ เอาระเบิดมาระเบิดขึ้นมาหนึ่ง
ครับเลย
เอาเอากระสุนปืนหก
เอา ป้ายไปแล้วกัน
กูมึงกระสุนปืนหกไหมกูก็ได้นะจริงๆกระสุนปืนหกเยอะมากเลยเออ
เอา
เอาละเอา
เกิน
กิบ
หิวมา
โอเค
อ่าไป
ต้องเป็นระต้องเป็นระบบนะเหี่ยวต้องผู้รันให้แค่ข้างล่างไปได้
กด M นะฮะกด M
แล้วข้างระเบิดเราเยี่ยมได้ไหมวะ
เออว่ะ
โอ้ยมันเก็บ
อ๋อ ไม่ได้เก็บเลย
เก็บไส้เลย
ของใครวะมึงว่างนะ
เออกูวางไว้ห้องเต็ม เอาเช็คพอยต์ โอ้โห
เออโอ้ลืมลืมดูกูลืมดู
โอ้เครื่องรถเจ๊ เอามันไปทางไหนวะ
อันนี้
เต็มหน้าเลย จี๊ดมาสิ ได้ยิงพังเลย
กระดานจิต
ทำไมไม่จี๊ดวะเออ
เยอะ
โอ้โห แล้วมันไปทางไหนต่อไปเนี่ย
เลเซอร์จักแซงอาทิตย์เนี่ยนะ
ว้าย กูดูว่ากูจะไม่หันซะแล้ว
อ๋อมันมันค้าค้าเต็มหนึ่งดัน
เออเออปอนเข้าไปแล้ว ไหนวะ แล้วอีกอีกอันตรงไหนวะ
เอ่อ ด้านขวาไง
ขอดูแมป อ๋อมันมีแฮนด์ฮีอยู่เจ
นี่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 นั่นนั่นนั่น เฮียจอ
เจไอชิบหาย
กึก
ไปไปไปเปียงหิวกูอีก โอ้มันใส่หิวเลยเว้ยมันมาใส่โดบ
เอ้า
เครื่องรถเลย
เฮ้ยโอ้โห
ว้ายเก็บไปแล้ว
ทำไมมันจี๊ดบ่อยจัง เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยหลบได้
กูอึกแล้วนะ
เจเจ มีหิวไหม หิวไหม
หมดแล้ว
โอ้กูได้ไปลงหิวเลย
ลอย
เดี๋ยวกูวางซ้ายแล้วแหละเดี๋ยวขอดูกัน
เออ
ซ่องรอบเจขวา วิ่ง โอเค checkpoint มีหิวไหม
เยอะไม่เชี่ยว
มีหิวไหม
เชี่ยวไปไหนเดียวนึง
เงินวะ แล้วทางข้างล่างเหรอ
เออ
อ้าวมัน
เอ่อ
กูนึกว่ามันลงได้ครั้งนี้
ข้างบนไม่ใช่เลย อ๋อต้องต้องโดดอ่ะ
มันจี๊ดไหมวะอ๋อสุดแค่นั้น
จิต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 
ปีจำ
อ๋อ
เอาส่งกูไปเหรอ
วอนเลย
โอ้
ไป
แกมโคบเจโดนกลับมาได้ไหม
โจทย์มา
อะไร
โคมเลย
อะไร อะไร
แฟตดอน
โอ้ยโอ้โหเต็มหน้า เอฟซอยได้
เดี๋ยวไม้ดอน
อุ้ยโดนโอ้โห
เอ้า
เต็มหน้าเจ๊
เอาแต่บอลเนี่ย
ระเบิดโดน
มึงไม่บอกกูกูนึกว่าโนดาเมส
ไม่โดนในเม็ดแต่แฟต โอ้โหกลุ่มห้องเลยเจ๊ เฮ้ยสมุนไพรครับ มีมีอีกไหม
มึงมึงบอกสีแดงมาใส่
เจ๊กูอยากหิวมากเลย ยิงครบกูเฮ้
เออมึงมาดิ
กูลองมากูจะหิว
เอาไว้
เออ เออ ไปกู
โอ้โหอากิโต้
เลือดมันหิวเองไหมวะเอาไม่ตายด้วยเอาซ้ำ
ไม่หิว ดีเลย ไปไม่ได้นะแฟ
แป๊บหนึ่ง เฮ้ยสมุนไพรเต็มแล้ว
ไปน้ำไหมเนี่ย
เสียงอะไรวะ โอ้ตัวใหญ่
เฮ้ยข้างบนนั่น
เจ๊ยิงได้ไหม
ตัวไงเอ้ยมันลงมาหากูปะเนี่ยอ้าว
อ้าวสบาย
นี่ มัดตรง
เก็บมาแล้ว อ๋อมันมีหาง โอ้
โอ้โหอาทิตย์ โอ้ขยันเลยนะไอ
มันยากเล้ย
กระบอกของบ่ไหว กระบองของบ่ไหวกระบองของบ่ไหวดอน
เอามันหมดแล้วเหรอเดี๋ยวขอเซ็กของหน่อย
บองของไม่ไหววะ
กูอยากลงไปซีดมากเลย
โอ้อาจารย์ดี
กูกุมห้องแล้วตอนนี้
คุ้มกูไหมเนี่ย มามามามึงดิมา
หมดแล้วยังวะ
มันน่าจะมีหินมีหิวอยู่นะ
มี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 วางอยู่ตรงนี้นึง พอดีเยอะ
โอ้
มาแล้วกูลงไปละ
มึงเอา ปฏิกิริยาฟิวชั่นดิ
อยู่ไหน อยู่ลิง
ตู
ไม่เต็มเจ
ไม่เป็น
แล้วกูมีตึ้งมันนึง
ต้องใส่สีแดงกัน
แต่เปลี่ยนน้อยวะ
บ่งั้น บ่บ่น้อยบ่ใช่
เอามาฟิวซันกันนะ
อี
รีโหลด
เลเซอร์คุงละ
เดี๋ยวขอดูอีกรอบนึงไง มันมันซ่องรอบไม่ใช่หรอวะ โอ้โห
จะไปทางนี้ป่ะ
ได้เราต้องไปวาง ต้องไปวางแท่นแล้วอะวิ่งทีเจ เฮ้ยโอ้เสียงไกลมาก
ตามกูมา
อือหือพัดโซ่ ด้วยความใจเย็น
กูมาแล้วนะ
ใจเย็นกูยังไม่หึงเลย
อ๋อนี่มึงเก็บมึงเก็บ มึงเก็บแล้วกูใช้ได้เหรอ
<laughs> เก็บแบบมันบลูทูธ
เฮ้ย
มาแล้ว
เก็บเบอร์ฮูดด้วย โอ้โหอีกลาเด้อ
มัน มันไม่ยิงใช่ไหม
ไปรู้ดิทำไมมีบอลบอลในหอรบวะ
ต้องกะ ก็ว่างั้นแหละเซียว รู้สึกว่าตัวนี้จะมีฮิตวะเจ๊
ซอยมัน
โอ้โห
มีนัดเดียวอยู่
คาบไหมไม่หังใช่ไหม
ดีแล้วดิ เป็นเป็นดีไซน์มา โอ้โหอันนี้มันดีซี่อันนั้นด้วย
เราหางหมดแล้วอย่างวะ
โอ้ดี
กว่ามันพาดตรงไหนไป
มันแล้วอ้าวไปไปแล้วเดี๋ยว
โอ้โห
เข้ามาเลยจังหวะนี้ จังหวะนี้ครับ Bao Don และ คนเหล็กนะฮะ
คัดโอ้โหเซฟ
ได้เข้ามา ข้างในคันวิหาร นี่จะเป็นสถานีโบราณที่
เดี๋ยวขอดูข้างบนหน่อย
อ่ามีประวัติศาสตร์ กันยาวนานนะ
ใจแมงมุม ตีได้ไหม
ไอ้ไอ้มันมีควายด้วยนะเอ้ยให้นะ เอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ยตีมุมได้ด้วยเอาเจ็บได้ละ
เดี๋ยวข้าว
อ๋อข้างบนมันดูอะไรจะทำอยู่ มัน <laughs> มาดิเจ กูไม่มีกระสุนแล้ว
เดินเดินนัด กูก็ไม่มีนะ ไอ้กูมีอยู่ดีว่ะ เอ้ยอ๋อโคมไฟมาอะไร
เอาละห่างเดียวด้วย F
ต้องไปทางเดียวเลยวะ
โอ้โห
โอ้
พัดเซอร์เลยเนี่ย
คนไกล
โอ้โห เดี๋ยวกูจะทำยังไงวะ
อาวุธวะนะ คิดดิ
เดี๋ยวคิดเจ กลไกเนี่ย โอ้เกี่ยวกับแสง
อ๋อ เออ เอาต้องยิงไปใช่ปะ
อ้าว
อ้าว
ห้าแล้วประตูปิด
What the hell
เดี๋ยวได้แป๊บนึงคันกูดูเลเซอร์ไปว่าเจ็บใช่ไหม
ยังไงวะ
โอ้เดี๋ยวกูลองหั่นดิ
ฮันนี่ฮันนี่
เดี๋ยวอ๋อคลิกค้างแล้วหั่น
เยอะบักดอน
โอ้ อ๋อ
เออ
เอาตายเลยดิ
ตายเลย มึงฆ่ากูเลยนะ
กูไม่
คนเหล็กตาย
กูไม่รู้ เอาแล้ว ต้องหั่นไปหักสอ๋อเอ ไอ้กูก็งง อะไรเนี่ย
มึงฆ่ากูดัน
ใครจะไปทัศรู้เนี่ยว่า
เมื่อไหร่คนเล็กกู
มันโดนนัดเดียวตายกูนึกว่าเลเซอร์อันนั่นดูรุนแรงกูอีก
นี่มึงล้มมวยไปเนี่ย
ไปเจอข้างบนดิ
ขยันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องเล่นหัดโซ่กับมัน เอาปิดอีกลองมุนดิเจ เดี๋ยวกูจะมุนเองมึงลบไป กูจะมุนไปทาง
บอบอเดี๋ยว
เออ โอ้มันมุนได้รัวๆนี่ว่ะ
อ้าว
อีกอีก
บักห่าเนี่ย ตายไหมเนี่ย ก็ตีน
เอาละห่างได้วะ ใครจะไม่
กูบอกแล้วกูจะหมุน
เอ็งมุนเองมุนเองกูงงมากเลย
โอ้
เดี๋ยวเอาไปเอาไปเอาไป
เออเดี๋ยวไอเห็นได้เบิ่ง
มึงซับเลย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำให้ดูไอ้
มันมัน มันมีฮีโร่ไหมวะ ขโมยห้าอะไรเดี๋ยว
ไม่นะ
เจ๊เนี่ยอย่าเพิ่งซับ
ขโมยขโมย
อย่าเพิ่งซับอย่าเพิ่งซับ
เอาไว้มันให้มันเขาคัดซีนก่อน
ไม่ไม่ เดี๋ยวเพิ่งซับนะ
เออ
ขอดูฟังนี่หน่อย อ่ะเดี๋ยวกูก็มาได้ไม่ใช่เหรอวะ <laughs> อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือคือข้างบนนะ
เครื่องข้างบนมาดิ อ๋อต้องยิงให้มันส่วนแหะ วิดซันโอ้เอ้ยเจ๊กูดูให้ มันดูได้อยู่ต้องให้มันยิงมาโดนตัวนี้
เออ
แล้วต้องยิงเออ
เออก็ตัวนี้
ยิงให้มาโดนตัวนี้แล้วกูดูได้กูดูอัน investigate อ๋อ หันทางนี้อ่ะ
อ่าฮะ เออ
เออแล้วมุ่นมา ฮ่าเอ้ยมันมาดูได้ เว้ย
อ้าว
อีเดียวเลย
ปินอันเดียวได้เลย
เอ้ยโหดจัด เดินต่ำเลยซะตายอีก
มองไปแล้ว เฮ้ยกูมุนมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ใครจะไปรู้ โอ้ยมัน
ไอ้กูเดานะเนี่ยไม่ได้วัดเดียวเลย
เอาแล้วไปทางไหนต่อเลยพี่
อ้าว อ้าว
จำดาวจำดาวครับแปะอะไรเดี๋ยว เอ้าแล้วเพื่ออะไรวะ
ทำดาว มันต้องมีทางลับ
นี่ มึงจะมุ่นแล้วมึงบล็อกกูด้วย
อ๋อ กด V
อ๋อลง
อ๋อกระไดอ่าเลย
ห้างลิฟต์ อ่ามาอีกชั้นหนึ่งแล้ว
อ้าว มีอีก ยาได้ตะ
อย่าหึ่งเจอย่าหึ่งอย่าหึ่งจะซับมึงบล็อกกูด้วย ตอนนี้ในลิ้นสองอ่านมาเดี๋ยวกูต้องได้ขึ้นไปข้างบนไปดูมัน มันมีให้ดูนะ
มีของไหม
คนหนึ่งดูคนหนึ่งซับอย่างเงี้ย โอ้ได้ยินโอเค
เออ
ซับเลยเอาเลยอะไรอะ ไม่งั้นก็จำดาว
โอ้เตะไปเลย
มาฮับหัวกู เอาเลย
เดี๋ยว
อ๋อต้องให้มันมา เออตรงนั้นมาต้องอ๋อให้มันเขาตัวนั้น เจกูกับการซับ เมื่อกี้มันซับทางไหนวะ
อ้าวแต่แต่ซับใส่ตัวเองไปเลย
<laughs> มันมีด้วยเหรอ อ๋อเอ้ยฮึกแล้วเจฮึกแล้ว ไม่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  เออมาซับตัวนี้ใช่ไหม
นี่
เออแล้วก็มาซับตัวนี้เข้าตัวนี้แล้วก็ไปยิงที่ตัวนั้น ซ้ายปั๊บนั้นอ้าวตัวนี้
นี่ ไป
ยิงเหรอ
ไปยากนั้น บอก
อ๋อมันยาก
ตีนกู
ตีนโอ้โหจอมพลังจริงๆ
easy man
แม่งอิดตั้งซ้ำ
ไป
<laughs> อิดตั้งซ้ำมันเป็นยากทีเดียวเฮ้ยเลย
Come here Holy
เฮ้ยคอมเลย เฮอร์รี่กูก็วิ่งอยู่ยังไม่เห็นเลย
เย้ เดี๋ยวเข้า
มันมีกี่สั้นวะเนี่ย
อ้าวอีกแล้ว
จะหึงนะเจ
มันเล่นเกมมัน สมองก็เผาเลยเฮ้ยสัตว์สุดท้ายแล้วตอน
เฮ้ย สุดท้ายจริงเหรอ เฮ้ยฮีบเฮ้ยเจโอ้โหเดี๋ยว
อ้าว มันเป็นประตู เป็น
แป๊กๆนะมึงจะเอาจริงดิ
กับดักปะเนี่ย เอ้ย เฮ้ยข้างหน้ามันอะไรวะ เฮ้ยเรียบร้อย
วะ ไอ้ฮีบมาห้าแมงมุมเจ โอ้โห
เอ้ยมันมีอะไรจะมึงว่ามันจะติดป่ะ
หาเจ เอ้ย
แล้ว
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเยอะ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 โอ้โหเจเจ เออ เอาจริงดิ โอ้ลบได้
โอ้โห มึงเดินไป
เอ้ยเอ้ย
นิดนึงอ่ะดอน
เออเออกูก็ว่านั่นแหละ
ตีแล้วเดินไปนิดนึง
โอ้ยโอ้
อ้าว
motherfucker เจ๊ นิ่งนิ่งดิ เออ ตายยัง
มึงโดดแบบเหี้ยอะไรอ่ะอ้าวกูติดดอน
ติดบล็อกเลย
เอาไปโดดไปใส่ไฟ
พอดีเลยเจ๊ มีกระสุนเลยไหม เจ๊เอา sniper มา
กูบอกมัน เออ
เอาแล้วมึงเก็บอะไรจากหิมนั่นวะ
บ่มีเหี้ยอะไรเลยปังเปล่า
เจ๊เจ๊เจ๊เรา loot ก่อน รู้สึกว่าเราต้องได้ loot ว่ะกูเห็นกูเห็นกล่อง
เดี๋ยวๆข้างหน้านี่มันอะไร
โอ้ยเหี้ย เออ ต้องวิ่งว่ะ เออ หมดยัง
โอ้ย แรงจริงเลย
อะไรเนี่ย
อ้าว
แค่มาดู
ให้กูมาดูอะไรเนี่ย
แล้วโอ้นี่นี่ข้างบนเจ๊
มองข้างบนนะ ไหน
นั่นนั่นนั่น
อ๋ออ๋อ
โอ้
เรียบร้อย
อีกอีกอีกรูหนึ่ง
แค่นี้เหรอวะ
มันมีอีกรูหนึ่งไม่ใช่ ผมเห็นอีกรูหนึ่งมันมีกล่อง
โอ้ด้านนั่นนั่นด้าน นั่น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 
ใช่
ใช่ป่าวะ
ไม่โดนเลเซอร์ตาย สับเลเซอร์กันเลยทีเดียว
ตายเลยนะ
อ้าวกูว่าต้องซับมาในนี้วะเจ๊
เออวะว่างั้นอะ
เวรเลย
ใช่ แสดงว่าหมดกับดูนี่
เดี๋ยวกูจะลบยังไงวะแป๊บนึง
แล้วมึงมาอยู่ล่างเนี่ยเหรอ
อย่าเพิ่งซับนะเจ๊ ล่างนี่นะ
เออ
จริงดิอย่าเพิ่งซับนะเจน
ตอน
ขอดูมุมหน่อย
เออกูอัน <laughs> กูกว่าอะไร
ว่าอะไรทีเดียวอ่ะ มากูจะอยู่ล่างนี่แหละมาซับเลยเจ๊ ดิวพร้อมแล้ว อ๋อซับมันมันตั้งตั้งการ์ดก่อน <laughs> เราดูองศาด้วย
ตั้งมุมก่อน
แล้วมึงตั้งฮาทำไมเนี่ย
อ้าว กูลงกูลง
ลงหรือไม่โดน โอ้โห โอ้โหแล้วแซงมันมาจากตรงไหนวะ โอ้ตรงนั้นตรงนั้น
เออตรงนั้นแหละ
มาโดนกูอีก
เอ๊ะขนาดยิง อ๋อ อ่ะสองอันนั้นมันคืออะไรวะ
กูต้องยิงไปทางนั้นเหรอวะ เอาแล้วตัวข้างกลางนั้นกูต้องเปิดก็เอ้ยเปิดประตูเจเรายิงไปโดนนั้นรูปปั้นเนี่ยมันจะเปิดประตูทางซ้ายกูเห็นกล่องอยู่มองซ้ายกับขวา
เอาเลย งั้นลอง
ลองเลยลองเลย
เอาแล้วนะเราไปดีละ
โอเคโอ้โหลิฟต์
อ้าว
อ้าว
ยิงคิดอ่ะ
ไม่เป็นไร ซับไม่ก็ได้ เจที่มึงซับมาใช้ตัวนี้ดิเมื่อกี้มันเฮ้ยมัน ประตูเปิดเฉยเลยอะจำไว้ เฮ้ยมึงหันมาทางนี้ทำไมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว
หันไปใส่รูปปั้นไม่ใช่
รูปปั้นนั้นอยู่นะคนนี้นะ
เออนั่นแหละ เราต้องหันไปใส่รูปปั้นวะ
เอานะมึงเชื่อกู
เอ้ามันมีรูปปั้นเดียวเหรอวะ กูกูกูเห็นกล้องอยู่ข้างในนะแล้วกูคิดไปเองไม่รู้ตอนแมงมุมมันออกมา
ไปลองสิ
จัดการเลยเจ๊กูรีละ เซี่ยวหัวกูนิดเดียวเมื่อกี้
ตืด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 
ไม่โดนเจ๊ มึงมุ่นไปได้ อ๋อแล้วมาซับมาซับตัวนี้เหรอ
เออ เดี๋ยวดูดูดู
กูลบเลยกูนี่ลบเลยซับไปทางนั้นเจ๊ เออโอ้โหลิฟนิดเอ้ยนี่
โอ้โห
นั่น
อ่ะอุ้ยมีช่อง
โอ้ยเต็มเลยเจ๊ ไปเลยเจ๊
อืม
มึงคว้ากูซ้ายเอง
ไปดิ
เป้ามันไม่ไม่มีตัวนะครับเราค้าแล้ว
อ่า
เตาของคำเจ๊
มึงไปมึงไปไหนเนี่ย
กูมาทางนี้มาทางเตาแล้วฟังนั่นมีอะไรไหมกูเห็นให้แบบวะ
อ๋ออ๋อโอ้ยให้เยอะ
กระสุนกระสุน
ค้างดอน อ่ะมีงูมีงูมีงู
หรือต้องการกระสุน โอ้ I need ammo
งูงูงู
โอ้โห
ใครนะ
ต่อไข่สดๆเลยเจ๊ อ๋อมีแต่เงินเลยเนี่ย
โซย โอ้ยโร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 ยเหรียญทองรัวๆเลยอ่ะอยู่อยู่พื้นทำไมมึงไม่เก็บวะงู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 อะ
ไม่ เฮ้ยงู โอ้ยแม่ย้อย
มันยังวะ
ขอไข่ฟองหนึ่ง
ไข่ล้วน
อ่ะกูสองแล้วนี่
ๆไข่ล้วน
ตอกสดๆเจ๊ ตอกกัน
ๆโอ้โห
อีด
เข้าปาก
โอ้โห โอ้ไม่เต็มเลย
ไข่บ่แม่นมันบ่แม่นมันหิวแห้งเด้อตอน
ไอ้ไข่
แต่นั้นไม่ออกหน่อยเดียว
สีส้มอ่ะ อ๋อ วิตามินสูง
ไข่ไก่น่ะนะ
แป๊บหนึ่งขอขอเซ็ตของก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งโยกนะ กูขอลบก่อน
อ่า
โอเคมึงซับไปหางเกามึงเลยทีนี้กูรีละ มึงซับไปหางไหน เจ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  ไม่ ต้องหั่นหน้าออกนี้นี่ก่อน
เดี๋ยว กูไปเปลี่ยนวิธีออกก่อน แล้วมึงเอามาติดมึงบ่
ไม่ไม่ติดเดี๋ยวกูอยู่ข้างบน
หรือ
ใช่กูอยู่ข้างบนแล้ว
อ่ะฮะ อ้าวจะเลงทำไมเนี่ย
ยังก็เลเซอร์ ไลเซเบอร์ห้อง Star Wars ฮะทีเดียวไม่ตาย
ไฟไหม้ตายเลย ไป
เฮ้ย แล้วกูจะไปยังไงเลยทีนี้มันมันมันแยงไปทางไหนเจ๊ขวาหรือซ้าย
เออมันก็เลียบแคบไปได้
อ๋อ
อ๋อ
มันมีหายช่องทาง
โอ้เฮีย
มึงจะเฮอรีเลย
เฮ้ย
โอ้ ลงไปแล้วหมดยังวะ
ใช่นี่ว่ะ เอา
โอเคหมดแล้ว
อ๋อเซฟวิ่งเลยวะเฮ้ย
โอ้โห
คัตซีนอันนี้คัตซีน นี่มัน
อะไรเนี่ย
ก็อ้าวกูดูว่าข่างสมบัติ
หัว
ไม่ใช่
หัวนมดิ
ที่ที่ที่อะไร
อะไรเนี่ย
ใครมาปลูกดอกอะ
ดอกไม้อะ
ดอกพิกันสีแดงอะ ไม่ใช่หรอหรือ ไม่
ไอเราก็เฮ่ซะด้วย
คนเล็ก ก็เป็น
<laughs>
ก็เป็นคู่ใจของเขา
ดอกไม้เนี่ยนะ
เฮ้ยไม่มีละอองกัน
How can they survive underground?
กูว่ามันมันต้องมาสกัดหำสั้นเคมีอะไรสักอย่าง
These are no ordinary flowers.
นั่นเลย
ดอกอันเทียนให้เฮาไก่ลางมั้ง
ใช่พวกเราแบบซอมบี้
Wait.
เดี๋ยว
เดี๋ยว รอเดี๋ยว
โอ้โหเงี้ยเลย โอ้เย็บกองจะด้วย
โอ้ คิดว่าจะเยี่ยมกล้องซะแล้ว
<laughs> โอ้แอมเบร่า สัญลักษณ์นี่เจ๊
เฮ้ย แอมเบล่าเป็นอัมเบร่าคันโฮม
Umbrella.
แอมเบร่าอัมเบร่าอะไรสักอย่างงั้นคันโฮมนะเจ๊
คันโฮมเลย
เออ
อัมเบร่า
<laughs> ว่าแล้ว
อัมเบร่า
Doesn't look like anyone's been around for a while.
โอ้โห
นี่มัน ค่าย
I'm sure they wanted to keep this place a secret.
ที่ใช้ วิจัย ดอกไม้ดีกว่า
Some of this equipment's got the Tortoise logo on
พวกเขามาทำอะไรที่ นี่
อ๋อเฮ้ซะด้วย
it.
มีบางอย่างเกิดขึ้นที่ นี่
Are they working together?
โทเฮียวอ่ะไม่ใช่
<laughs>
อะไรครับแกโทเฮียว
เอ้า
อ้าว
หมดแล้ว
จบแล้วเหรอ
โอ้เอเจไม่ได้เอสเลยอ่ะ
เอ้ยไม่ได้เอสเหรอเนี่ย
เอ้า study data
มึงฆ่ากูดอน มึงฆ่ากู
<laughs> อะไรมึงได้เอสอะไรเนี่ยอ๋อ enemy ค้าศัตรู
นั้น มึงฆ่าเหี้ยอะไร
แต่ อะไรไม่รู้ทั้งบน ซึ่งว่าริวโหดมากเลยกินฮีวะเจ
วัดเหี้ยอะไร
สามสิบ